KR4TAI.
หิวอ่ะปาท่องโก๋
อะไรวะปาท่องโก๋เฉย
ปาท่องโก๋เฉยเลย
จินนี่อยากกินเรา ไปกัดโอเปค่าเลย คุณกัตตี้นี่หว่า
คุณกัดไม่
อร่อยมากอร่อยมาก
อ๋อเขาบอก5 นาที
อ๋อ คุณกันไม่อยู่นี่วะ
ใช่
ได้ได้ได้ ดีนะผมตั้งเป็นเกมช้าไว้อะ ไม่ได้เกี่ยวหรอก
ดูดีกินข้าวดีกว่าทุกคน
อะไร อ้วน
หนูดีม
ไม่มีใครอยากเป็นซอมบี้ตามพี่จินไหมวะ
ผม
เอเจนต์เป็นซอมบี้ได้ที่ไหนเล่าโอ้ย
หัว หัวหน้าเป็นซอมบี้ไม่ได้
อย่างแย่
ทำไมกันไม่ยุติธรรมเลยโลกนี้
โอ้ยจะเอาปืนจ่อตัวเองแล้วเป็นซอมบี้
อย่า
เหรอ
คุณเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ของผมคุณตา คุณอย่าทำอย่างนี้ผม ให้คนโง่มาเล่นเกมใช้สมองได้ไงวะ ผมเล่นไม่ขาดเลยเกมนี้
อืม
มาแล้ว
โอเคฮะ
อ่ะเอาเลยครับตาคุณกันเลย ไม่
เดี๋ยวนะ
เขาไม่ยอมเปิดทีมคุณกัน
อะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย ดีมเป็นซอมบี้แน่เลย
อืมเห็นคุณจินนี่ไหมไอ้อ้วนเลย
อ๋อ
สภาพ
แป๊บหนึ่งนะ
คุณการ์ด
อ่ะเรียบร้อย
โอ้โห
มาเชเต้
คุณค่าลูกน้อง
ทำไมแกเป็นซอมบี้อ่ะ
มัน
ทำไมครับคุณการก็ผมคนละทีมกับคุณอ่ะ
เรียบร้อยมาเชเต้ โอ้ shit
ดีมดีมจะเสียอะไรอะ
อ๋ออ๋อไม่ อ๋อพี่ตัดเล่นคอร์สโบ พี่ตัดเล่นคอร์สโบทำไมวะ
คือเอาไปทิ้งเลย
อ๋อ
ใช่
การเน็ตคออ๋อก่อนแล้วเขาเคนายเหรอ
คิดนะ
หรือเทเซอร์
เอาว่าผม
อ๋อเขาใส่มีด
ปกติผมจะโดนเล็งยิงตายแล้วอะ
โอ้ไม่ยังไม่ตายเร็วๆนี้หรอกแต่มีซอมบี้สองตัวอันตรายกว่านะ
แย่มาก
นี่
คุณกัตตี้
แลกเปลี่ยน
เป็น
แลกเปลี่ยนการผู้นำโดยการผู้นำของทั้งสองฝ่ายต้องถูกเปิดเผยอ๋อยังได้ไหมต้องรอสองฝ่าย
คุณกัตตี้
ต้องรอให้คิงพินเปิดเผยกันนะ
โอเมก้าเป็นคิงพินคุณกัต
ยังต้องถามอีกเหรอว่าใครเป็นคิงพิน
อะไรผมไม่ใช่คิงพินผมบอกแล้วผมอยากให้พี่จินนี่ชนะ
เอออย่ามากัดผมตายกูจะตายแล้ว
ยังไม่ตายใจเย็นดิตัวเองยังไม่เจ็บเลย
ยังไม่ตาย ยังไม่เจ็บเลย
จะตายแล้ว
สุขภาพร่างกายยังดีเลย
คุณกัตตี้ protect ผมที help me
Help me help me
How
help me
โอเมก้าแล้วซอมบี้อ่ะคือเป็นซอมบี้แบบเดียวๆหรือว่าถ้าซอมบี้สองคนก็คือเป็นเทียว
เป็นทีมครับ
อ๋อเป็นทีมอ่ะ
ทีมเดียวกัน
ทีมเป็นทีมเล่นเป็นทีมครับ
เป็นทีม
อ๋อเลิศเลยคุณตาย
ดีมี่ดีมเป็นสีอะไร
จีสีแดงเลยนะ
ดีม ดีมเป็น
หืม
ดีมเป็นฝั่งอะไรฝั่งดี
ฝั่งดี
ฟัง
ฝั่งดีเล็งยิงโอเมก้าเลย
ทำไมอ่ะ
โอเมก้าเป็นหัวหน้าฝั่งร้าย
ใช่ครับ
เชื่อจริงเหรอว่าดีมดีเนี่ย
อะไรก็คุณเล็งทุกอย่างที่กู
ผมไม่รู้ว่า
อย่าหาโอเมก้า
ผมคือผมอะผมไม่สนว่าซอมบี้อะจะ target ยังไงเว้ยแต่คือตราบใดที่เรายังเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินกันอยู่อะรู้จักไอ้นี่ปะไอ้แดงมันเป็นนักสู้
สภาพ
เออสภาพ
<laughs> สภาพจริง
ถ้าจะยิงอ่ะ
ไอ้ดงไอ้แดง
ก็ยิงมาเลย
นึกว่า
ฉันรับมึงไว้มึง
เรียบร้อยโดนยิง
รับมึงไว้ อ๋อ ต่อไปตาต่อไปตาคุณกัด
พี่ตายเล็งใครอยู่อะมองไม่เห็น
นี่
เหรอ
อ๋อการเน็ต
การเนี่ย
คุณกัดต่อไปตาคุณกัดเหรอ
โอเค
น่าจะใช่ครับ
ใช่ใช่อ่ะ
อ่ะก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ เอ้ยผมไม่เห็นนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยบอกเอ้ยไม่บอกเลยแล้วกัน ไม่ตอนนี้แม่ง3-2-1อยู่นี่หว่าผมอยู่คนเดียว
คนเดียว
เอ้ยไม่ใช่ดิอ๋ออยู่กับดีมดีมยังอยู่เออลืม
คุณก่อน
อ้าว
คุณกัต
ดีมเป็นพวกคนละ
ฮะ
อ๋อสอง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 
พวกกันอยู่แล้ว
คุณกัตตี้โดนเปลี่ยนฝั่งตอนแรกอยู่
โอเค
ฮะ
แดง
ใช่ใช่
ดินเป็นสีฟ้า
ไม่คุณกัตตี้กัตตี้เขาโดนมีดไปนานแล้วไง
ใช่โดนมีด
อุ้ยเรียบร้อยหน้ากากซอมบี
นะ
้
อะไรอ่ะคืออะไร
มีเป็นสีฟ้าหรือยังครับ
ก็คือ เอิมเขามัน
คือยังไงอ่ะ
หน้ากากซอมบี้คือมันจะเลือกชุบชีวิต ซอมบี้มาตัวหนึ่งแล้วก็สลับการ์ดทั้งหมดของซอมบี้กับการ์ดของใครก็ได้อีกคนหนึ่ง
แล้วทำไมทุกคนเห็นบทดีมา
เปิดหมดแล้วอ่ะ
ก็การ์ดดิมโดนสลับมาไง
แล้ว
ใช่เพราะการ์ด
รู้เลย
แล้วก็คือตอนนี้คือคุณต่ายกับดีมก็คือไม่ได้มีใครเป็นซอมบี้สักคนใช่ปะ
คุณตายโดนเปิดไง
ใช่อะไม่ได้ไป
ก็มีพี่เป็นซอมบี้อยู่คนเดียว
คนเดียวใช่อ่ะ
แล้วคุณต่ายก็เอาการ์ดดิมทั้งหมดไป
ใช่อะแดงหมด
ใช่ก็
มีเป็น
เลยนะ
คือดีดีมาเป็น
สีฟ้าหรือยัง
แดงล้วนอ่ะ
คนดีแต่
เป็นสี
แดงหมด
แดงล้วนอ่ะ
ฟ้าหรือยังครับ
แค่พี่ต่ายก็เป็น
เป็นสีฟ้าหรือยังครับ
พี่ต่ายพี่ต่ายก็อยู่ทีมผมไง
ใครก็ได้ยิงหัวซอมบี้ให้กูที
มีอารมณ์
<laughs> เฮ้ยแต่ถ้าซอมบี้กัดได้ตานี้ก็จบเลยนะ
อืมใช่ฮะ
คุณกัส เล็งยิงจินนี่เดี๋ยวผมมีทริคเร็วๆ ตอนตานี้ตาใครอ่ะเรารู้ได้ไงว่าตานี้ตาใคร
ตอนนี้
ตาการ
ก็เหลือการเน็ตที่ยังไม่เล่นอ่ะ
ตาการนิดเนี่ย
เออ
แอคชั่น
อ่านั่นแหละอาการเน็ตละ
เราลองคว้าปืนสิ
ผมว่าพอซอมบี้ไม่เข้ามาแม่งสร้างแบบความแบบอะไรแปลกๆได้ขึ้นเยอะ
ยิงจินนี่
เอ้ยอ๋อเขายิงซอมบี้ว่ะ
ใช่ต้องเอาซอมบี้ออกก่อน
อืม
มันยิงได้เลยหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ก็เหมือน
ไม่ได้อะมันต้องวนครบรอบอะ
มัน ก็เหมือนคนธรรมดาครับ ก็เหมือนต้องเล็งแผนก่อนแล้วค่อยกระโดดเข้าไปกัดนะ
ต้องวนมาถึงตาต้องวนมาถึงตาผมอีกรอบเหรอหรือว่า
แทนที่คุณการจะจั่วการ์ด
ใช่ใช่
ต้องวนครบหนึ่งรอบ
ก็วนจนกว่าจะมาถึงตากันในอีกรอบอะถ้ามีใครมีระเบิดควันก็ยังไม่ถึงจินนี่กัดอะ
เอฮะ ต่อไปตาคุณตายใช่ไหม
นะ
อ้าวคุณตายจะยิงผมทำไม
ก็เอาให้ตายไง
เอาให้
การใช้อะไรไปอะอ๋อระเบิดควัน เขาจะยิงซอมบี้ทิ้งก่อน
บี้ก่อนเลยมัน
แย่
<laughs>
ไม่ฆ่าผม
แย่แย่แย่
เอาเลยเต็มที่ยิงไปเถอะคือตอนนี้มีซอมบี้หนึ่งตัวมันไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อกี้พี่ตาอยู่ด้วยโอเคต้องเริ่ม
ใช่
อันเน็ตจะยิงจินนี่เหรอ
คิดแล้วว่าทำ
ใช่แล้วอย่า
ใช่สิ
ใช่
อย่าที่นี่อย่าพยายามหยุดกระสุนลูกนี้
อย่าบอกนะว่าเขาหน้าไม้อะ หน้าไม้นี่ฮาเลยนะ
ที่นี่อย่าพยายามกระสุนอย่าพยายามหยุดกระสุนลูกนี้
อ๋อหน้าไม้ไม่ได้
โอ้
เอ่มโอ้โห โอ้โห โอ้โห
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
นาฬิกา
นาฬิกาปลุก เมื่อจบ turn ปืนทุกกระบอกจะหันไปที่การเด็ด
อ้าว
ไม่เป็นไร
จินนี่ขี้โกง
อืม
ยิงไม่ได้แล้ว ขอเสี่ยงแล้วกัน
อ๋อ
เป็นไงฮะกา
อ๋อ อ๋ออืม
รู้ว่าเสี่ยง
อ่าฮะนี่คือดี
แต่คงต้องขอลอง
เดี๋ยวแล้วจบตอนนี้ปืนทุกกระบอกหาการเด็ดอะอ๋อใช่ทุกคนหยิบปืนด้วย
ทุกคน
อ่าฉีด
ทุกคนหยิบปืนนี้แล้วก็หันที่ การเห็นโนด
ก็
โอ้โหสภาพ
ถ้าคุณกันหรือผมไม่ยิงการเน็ตก็คือจินนี่ก็ไปกัดอะ
ตอนนี้ซอมบี้กำลังเตรียมกัดเหรอ อ๋อลูกกี้โดนเนาะ
เฮ้ย
อ๋อชุบเขาชุบ
ชุบชีวิต ชุบ
อ้าวแล้วก็ชุบมาเป็นผู้ร้าย
ไม่เป็นไรพี่จินนี่พี่จะชนะกับผมพี่
เออเออมาชนะด้วยกันนะใช่ฮะ
ใช่กูเชื่อมึง
อืม
อ่ะ ชุบ <laughs> ชุบพี่จินเฉย
เปลี่ยนฝั่งมาแพ้
ก็เปลี่ยนจากให้จินนี่ชนะคนเดียวเป็นจินนี่ชนะกับผมกับพี่ตายอ่ะ
ใช่ต้องชนะด้วยกันนะ
ก็ก็ดี
ไม่เป็นไร
ดี
คุณคติ
ซอมบี้หายหมดอะ
ใช่อะ
พยายาม
ไม่มีแล้วซอมบี้
พยายามโปรเทคผม
ไม่ได้ครับมันไม่มีของ
ดีม ดีมปกป้องการเน็ตป่ะ
มีแต่ปืนไฟฟ้า โทษทีนะ
อ๋อแล้วตัวเองถือปืนอยู่เพราะว่า พี่จินใช้ alarm clock โอเคจบ
เรียบร้อย
เย้ ชนะเฉยเลยกู
เดี๋ยวความน่ากลัวของซอมบี้
แพ้เฉยเลย
ไม่มีอะไรต้องคิดเยอะขึ้น
บังอาจมาก